เมื่ออายุมากขึ้นก็มักมีปัญหาสุขภาพตามมาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งปัญหาที่มักเกิดขึ้นกับคุณผู้ชายที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป นั่นก็คือต่อมลูกหมากโต ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายสูงวัยอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ก็ยิ่งมีโอกาสพบต่อมลูกหมากโตมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตำแหน่งของต่อมลูกหมากจะอยู่รอบๆท่อปัสสาวะ ไม่สามารถคลำเจอจากภายนอกได้ โดยมีหน้าที่ในการสร้างอสุจิ โดยทั่วไปต่อมลูกหมากจะหยุดเจริญเติบโตหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี จนกระทั่งอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี ต่อมนี้จะค่อยๆโตขึ้น ทำให้เข้าไปเบียดกับท่อปัสสาวะ ทำให้ท่อปัสสาวะแคบลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการปัสสาวะได้ครับ ในผู้ป่วยที่เป็นต่อมลูกหมากโตจะมีอาการไม่เหมือนกัน บางคนมีอาการน้อยมาก เช่น ความแรงของปัสสาวะลดลง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ในบางรายอาจมีอาการหนักถึงขั้นปัสสาวะไม่ออกเลยทีเดียว แล้วจะทราบได้อย่างไรว่าตอนนี้เราเสี่ยงเป็นต่อมลูกหมากโตหรือไม่ ให้ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ หนึ่ง ต้องปัสสาวะตอนกลางดึกบ่อยหรือมากกว่า สอง ครั้ง สอง ต้องปัสสาวะบ่อยเพราะกลั้นปัสสาวะได้ไม่นาน สาม หลังปัสสาวะเสร็จแล้วแต่ยังรู้สึกว่าปัสสาวะไม่สุด สี่ ปัสสาวะไม่พุ่งหรือไหลช้าหรือไหลไหลหยุดหยุด ห้า ต้องเบ่งหรือรอนานกว่าจะถ่ายปัสสาวะออกมาได้ หก เมื่อเริ่มปวดปัสสาวะต้องหาห้องน้ำเข้าทันทีเพราะกั้นไว้ไม่อยู่ เจ็ด เริ่มรู้สึกว่าการปัสสาวะกลายเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน
prosherb ช่วยให้คุณอยู่ห่างจากภาวะต่อมลูกหมากอักเสบ บรรเทาอาการบวมและปวดอาการต่อมลูกหมากอักเสบ ด้วยส่วนประกอบที่อยู่ในผลิตภัณฑ์จะเข้าไปช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดและการอักเสบในระดับเซลล์ ช่วยบรรเทาอาการกระตุกของกล้ามเนื้อขจัดลิ่มเลือดภายในลูกอัณฑะ ช่วยให้การขับปัสสาวะกลับมาปกติ โดยเป็นการทำงานกับท่อปัสสาวะที่เคยผิดปกติ ซึ่งทำให้ปัสสาวะไม่สุดและรู้สึกไม่สบายตัวจากการขับถ่ายปัสสาวะลดน้อยลง ช่วยให้เซลล์และอวัยวะที่ได้รับผลกระทบของระบบทางเดินปัสสาวะผิดปกติได้กลับมาทำงานตามปกติ ให้มีการไหลเวียนของเลือดในระบบเชิงกรานกลับคืนมา และมีประสิทธิภาพในการทำงานกลับมาตามปกติ อย่าทำให้สุขภาพความสุขและความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณคุณตกอยู่ในความเสี่ยงต่อมลูกหมากอักเสบ อาการเหล่านี้ควรได้รับการรักษาและคุณต้องดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้ บริการส่งฟรี คุณสามารถตรวจสอบและชำระสินค้าปลายทางได้เลย